ครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป ห้า ทุกคนนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับครูก็จะสอนเป็นคลิปอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะ ไปสอนออนไลน์ นะครับ แล้วก็ เนื่องจากว่า ภารกิจค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลย ต้องสอนมาเป็นคลิปนะครับ แล้วก็พอดี โรงเรียนเราเป็นสถานที่พักคอย แล้วก็ครูต้องไปบริหารจัดการหลายเรื่องนะครับ ก็เลย ได้สอนเป็นคลิปสำหรับป ห้า นะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งป ห้า เนี่ยจะมีอยู่ ไม่กี่คนเองที่สามารถออนไลน์ได้นะครับ ก็เดี๋ยว เวลาจะให้ทำงานก็จะให้ทำงานในผ่าน Live Live Worksheet นะครับ แล้วก็จะส่งไปในกลุ่มนะครับ อาทิตย์ ในคลิปถัดที่ผ่านมานะครับ ครูได้พูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายนะครับ เรื่องของ พัฒนาการทางเพศนะครับของป ห้า นะครับ ในสัปดาห์นี้จะพูดถึงเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจอารมณ์และก็สังคม นะครับ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายจิตใจอารมณ์และสังคมนะครับ สำหรับเด็กในวัยของนักเรียนเองเนี่ยนะครับ ก็จะมีอารมณ์อ่อนไหวนะครับ แปรตามสภาพแวดล้อมหรือว่าสถานการณ์นะครับ เช่นโมโหง่ายโกรธง่ายแต่หายเร็วนะครับ ก็ในภาพก็จะมี มีการขอโทษนะครับ ที่พูดไม่ดีอะไรนะครับ แล้วก็เป็นไม่เป็นไรหรอกจ้าเพื่อนก็ให้อภัยนะครับ เพราะฉะนั้นวันเด็กตอนปลายเนี่ยวัยเด็กตอนปลายเนี่ยจะมีอารมณ์โกรธง่ายหายเร็วนะครับ อย่างพวกนักเรียนก็ถือว่าเป็นช่วงวัยเด็กตอนปลายนะครับ ก็จะเข้าสู่วัยรุ่นนะครับ และมีความวิตกกังวลเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายใช่ไหมครับ เริ่มมีฮอร์โมนบางคนเริ่มมีฮอร์โมนในการทำงานของร่างกาย เริ่มมีประจำเดือนนะครับ บางคนก็เป็นตั้งแต่ป ห้า บางคนก็เป็นป สี่ อย่างนี้นะครับ บางคนก็จะไปเป็นประจำเดือนอย่างป หก เนี่ยนี่คือการทางการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกาย แล้วก็อารมณ์ด้วยนะครับ มันมีเรื่องของฮอร์โมนในร่างกายเข้ามาเกี่ยวข้อง ด้วยนะครับ แล้วก็เมื่อมีสิวจะรู้สึกวิตกกังวลอะไรอย่างนี้นะครับ มีความ รักและต้องการปกป้องกลุ่มเพื่อนนะครับ หรือว่าพวกพวกพ้องของตนเอง นะครับ ก็จะมีรักความรักต่อกลุ่มเพื่อนนั่นเอง นะ มีความสนใจเรื่องเพศรักสวยรักงามมากขึ้นนะครับ แล้วก็เห็นความสำคัญและใส่ใจความรู้สึกของเพื่อนมากขึ้นนะครับ ปฏิบัติตนตาม เพื่อนในกลุ่มนะครับ เช่นการแต่งกายการใช้คำพูดการใช้สิ่งของก็จะเป็นพฤติกรรมที่เลียนเลียนแบบกันนะครับ แล้วก็ต้องการเป็นที่ยอมรับของกลุ่มก็จะมีลักษณะการเข้ากับกลุ่มกับ กลุ่มเพื่อนที่มีลักษณะคล้ายๆกับตัวเองนะครับ ต้องการเพื่อนสนิทที่รู้ใจคอยให้คำปรึกษาและก็แก้ปัญหา พฤติกรรมนี้จริงๆแล้วครูก็จะสังเกตเห็นตอนพวกเราอยู่ป สี่ละนะครับ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติตนในการดูแลรักษาสุขอนามัยทางเพศ เราจะปฏิบัติตนในการดูแลรักษายังไงบ้าง นะครับก็ คำว่าสุขอนามัยทางเพศเนี่ยนะครับก็คือการมีความรู้ความเข้าใจในการดูแลสุขภาพ อนามัยทางเพศได้อย่างเหมาะสมนะครับตามวัยนั่นเอง นะครับ ก็คือการดูแลพวก สุขภาพอนามัยทางเพศได้อย่างเหมาะสมนะครับ ข้อหนึ่งเลยง่ายที่สุดก็คืออาบน้ำฟอกสบู่ใช่ไหมครับเพราะ เราจะเข้าสู่วัยเด็กตอนปลายเราจะเข้าสู่วัยรุ่นละนะครับเพราะนั้น เราต้องรักษาดูแลรักษาความสะอาดร่างกายนะครับ อาบน้ำฟอกสบู่นะครับ ให้สะอาดนะครับอย่างน้อยวันละสอง สองครั้งนะครับหรือ หลังจากการออกกำลังกายนะครับเพราะอะไรเวลาเราเล่นออกกำลังกายมามีเหงื่อใช่ไหมครูบอกแล้วว่า ทางด้านร่างกายเนี่ยบางคนจะเริ่มมีกลิ่นตัวละ นะครับเริ่มมีกลิ่นตัวที่แรงมีกลิ่นตัวบริเวณรักแร้ทั้งกลิ่นตัวเหงื่ออะไรเวลาที่ร่างกายมันขับมานะครับฮอร์โมนมันขับไขมันอะไรต่างๆเจอแบคทีเรียใช่ไหมครับ ก็จะทำให้ มีการ นะหมักหมมของเชื้อโรคแบคทีเรียต่างๆแล้วทำให้เกิดอะไรครับมีกลิ่น นะกลิ่นตัวที่รุนแรงนะครับ <coughs> แล้วก็เราก็ต้องอะไรครับใช้ลูกกลิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สมัยก่อนก็ใช้สารส้มใช่ไหมอันนี้คือด้านร่างกายและการทำความสะอาดด้านร่างกายก็คือ ฟอกสบู่อาบน้ำนะครับ นะอย่างน้อยวันละสองครั้งนะใช้สบู่ทำความสะอาดอวัยวะเพศทุกครั้งเมื่ออาบน้ำและใช้ผ้าเช็ดตัวซับให้แห้ง นะครับไม่ว่าจะเป็นอวัยวะเพศชายหรือเพศหญิง นะครับก็ต้องดูแลให้สะอาด นะครับทำความสะอาดอวัยวะเพศทุกครั้งหลังการขับถ่าย นะครับ ปัสสาวะและอุจจาระนะครับเพราะเพศหญิงก็เช็ดอะไรครับเช็ดจากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับ แล้วก็ซับให้แห้งเพื่อป้องกันเชื้อโรคจากทวารหนักเข้าสู่อวัยวะเพศนั่นเอง นะครับ ล้างหน้า ด้วยสบู่หรือ สบู่อ่อนๆนะครับน้ำสะอาดหรือสบู่อ่อนๆนะครับแล้วล้างด้วยน้ำสะอาด วันละไม่เกินสามครั้งเพื่อปกป้องการเกิดสิวเพราะอะไรครับเพราะในแต่ละวันเนี่ยเราต้องเจอกับเชื้อโรคฝุ่นอะไรต่างๆเนี่ย เข้ามาในร่างกายประกอบกับร่างกายนะครับ มีฮอร์โมนใช่ไหมครับมีการขับเหงื่อขับไขมันออกอะไรออกมานะครับทำให้เกิดอะไรครับเกิดสิวได้ง่าย ยิ่งเราเอามือไปแคะแกะเกาก็จะทำให้เกิดการอักเสบได้ง่ายนะครับก็จะทำให้หน้าเป็นสิวเป็นหลุมเป็นบ่อ เพราะฉะนั้นก็ต้องหมั่นล้างหน้าทำความสะอาด นะครับ เพื่อไม่ให้เกิด เชื้อโรคบริเวณใบหน้าเยอะนะครับ ตัดเล็บมือให้สั้นและหมั่นล้างมือนะครับ ไม่ใช้มือสกปรกสัมผัสบริเวณใบหน้าเพราะจะทำให้เกิดอะไรครับเกิดสิวด้วย นั่นเอง นะครับ สวมใส่เสื้อผ้าชุด ชั้นในถุงเท้ารองเท้านะครับที่ซักให้แห้งนะครับแห้งสนิทและไม่ใช้ของใช้ส่วนตัวร่วมกับผู้อื่นเพื่อป้องกัน โรคติดต่อ นะครับ แล้วก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายใช่ไหมพักผ่อนให้เพียงพอจะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงด้วยนั่นเอง นะครับ หากมีความผิดปกติเกี่ยวกับ อวัยวะเพศ เราก็ต้องรีบบอกพ่อแม่ผู้ปกครองให้ทราบแล้วก็หา วิธีแก้ไขนะครับแล้วก็ไปพบหมอนั่นเอง นะครับโดยเฉพาะเพศหญิงเนี่ยต้องดูแลรักษาความสะอาดร่างกาย นะครับ ระหว่างมีประจำเดือนอย่างถูกต้องด้วยนะครับ นะ การเตรียมผ้าอนามัยไว้ให้พร้อมแล้วก็ใช้อย่างถูกต้องใช่ไหมครับเตรียมผ้าอนามัยให้พร้อม นะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้ผ้าอนามัยนะครับนักเรียนไปดูในหนังสือประกอบได้ นะครับนะมีรูปแบบหลายแบบนะครับมีการลอกกาวที่อยู่ด้านหลังผ้าอนามัยออกแล้วก็ติดกับอะไร ขอบของ กางเกงชั้นในนั่นเองนะครับเปลี่ยนผ้าอนามัยบ่อยๆและผ้าอนามัยที่ใช้แล้วก็ควรห่อกระดาษและทิ้งลงในถังขยะให้เรียบร้อยใช่ไหมครับ นะเพราะฉะนั้น เราจะเห็นว่า บางที่เนี่ยหรือในปั๊มน้ำมันบางที่นะครับมีคนใช้แล้วไม่ยอมเอาทิ้งแล้วก็ไม่ห่อกระดาษอะไรห่ออะไรให้เรียบร้อยเอาไปยัดในอะไรครับ ในโถส้วมนะครับก็กลายเป็นส้วมตันส้วมอะไรไป นะครับก็ เพราะมันไม่ย่อยสลายได้นะครับเพราะนั้นก็ต้องใช้ห่อกระดาษเพื่ออะไรครับเอาไปใส่ถังขยะ นะครับ ทำความสะอาดนะครับอวัยวะเพศ ขณะอาบน้ำนะครับโดยชำระล้าง จากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับไม่ฉีดน้ำสวนเข้าไปในทางช่องคลอดนะครับ และไม่ควรลงสระว่ายน้ำหรือเล่นน้ำในแม่น้ำลำคลองนะครับในขณะที่เรามีประจำเดือนเพราะอะไรอาจจะทำให้ติดเชื้อโรคได้นะครับ แล้วก็เมื่อมีอาการปวดท้องในระหว่างที่ปวดท้องเนี่ยก็ควรที่จะอะไรครับปวดท้องประจำเดือนน้ำอุ่น นะครับนอนพักผ่อนนะครับหรือใช้กระเป๋าน้ำร้อนประคบ บริเวณหน้าท้องนะครับ บางคนอาจจะต้องถึงขั้น รับประทานยาแก้ปวดนั่นเองนะครับจดบันทึกนะครับวันแรกของการ มีประจำเดือนหรือมีประจำเดือนมานะครับเพื่อเตรียมความพร้อมในวันถัดไปหรือในเดือนถัดไป นะครับ นะเพราะอะไรจะต้องเตรียมพวก ผ้าอนามัยใช่ไหมครับนะครับเตรียมนะเพราะปกติแล้วประจำเดือนจะมาทุกยี่สิบแปดวัน นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้าน ทางเพศจิตใจและอารมณ์เนี่ยนะครับวิธีการปฏิบัติตน เมื่อเกิดมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยทางอารมณ์เลยทำยังไงก็ต้องทำจิตใจให้อะไรครับ แจ่มใสอยู่เสมอแล้วก็แสดงออก ทางอารมณ์อย่างเหมาะสมนั่นเอง นะครับเมื่อวิตกกังวลกับการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายเราควร ปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ นะครับแล้วก็ผ่อนคลายอารมณ์ด้วยการทำกิจกรรมที่เหมาะสม นะครับไปเล่นกีฬาไป ดูหนังฟังเพลงอะไรก็ว่าไปนะครับ เมื่อมีอาการเปลี่ยนแปลงนะครับ เช่นหงุดหงิดโกรธเศร้าแสดงออกอย่าง ก็ควรจะแสดงออกอย่างเหมาะสมนั่นเองนะครับ และทำกิจกรรมที่สนใจเพื่อผ่อนคลายความรู้สึกนั้นนะครับ เล่นดนตรีกีฬา นะครับ แล้วก็น่าดูในภาพนะครับ เล่นดนตรีกีฬาหรืออาจจะดู YouTube ดูหนังฟังเพลงนะครับ เพราะฉะนั้น ช่วงอายุนี้นะครับ นักเรียนบางคนก็จะมีเขาเรียกว่าเกิดอารมณ์ทางเพศ ก็เป็นไปตามธรรมชาติของมนุษย์นะครับ ซึ่งการแสดงออกทางเพศเป็นการระบายอารมณ์ทางเพศ ควรนั้นทำในที่สถานที่ปิดมิดชิดนะครับ และเป็นกิจกรรมส่วนตัว แล้วก็ยอมรับความภาคภูมิใจในตัวเองนะครับ เลือกคบเพื่อนที่ ดีไม่คบเพื่อนที่เกเรหรือติดยาเสพติดนั่นเอง นะครับ รู้จักเอาใจใส่ใจเขามาใส่ใจเรานะครับ เห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะครับ มีน้ำใจ ต่อเพื่อนนะครับ แล้วก็ ให้ความช่วยเหลือเพื่อนเมื่อมีปัญหานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น เราต้อง มีความรับผิดชอบต่อการทำงานกลุ่มนะ จะทำให้เข้ากับกลุ่มเพื่อนได้อย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับ เพื่อนคิดยังไงนะครับ พูดคุย นะครับ เวลาการทำงานหรือว่าในการทำงานกลุ่มก็ต้องช่วยเหลือเพื่อนแค่นั้นเองนะครับ เมื่อมีปัญหาไม่สบายใจก็ต้องขอคำแนะนำจากใครครับ พ่อแม่นั่นเอง ผู้ปกครองหรือคุณครูนะครับ ปฏิบัติตนตามกฎระเบียบของครอบครัวโรงเรียนและก็ชุมชน นะถ้าเราสามารถปฏิบัติตามกฎระเบียบ โรงเรียนชุมชนนะครับ เราก็ปฏิบัติตามกฎระเบียบของสังคมได้ นั่นเอง นะ ในวัยนี้ก็จะเริ่มมีการอะไรครับ เริ่มสนใจเพศเพื่อนต่างเพศนะครับ หรือเพื่อนเพศเดียวกันนะครับ หรือเพื่อนทั้งสองเพศต้องการเรียกร้องให้คนที่ ชอบรวมทั้งคนรอบข้างมาสนใจตัวเราเองนะครับ จึงพยายามแสดงออก นะให้เด่นกว่าเพื่อนคนอื่นๆนะครับ อย่างไรก็ตามนักเรียนไม่ควรใช้วิธี แกล้งเพื่อนเพื่อต้องการเป็นที่สนใจนั่นเอง นะครับ วิธีการแกล้งเพื่อนนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ เพราะฉะนั้นเราอยากให้เพื่อนรักเรา ให้เพื่อนชื่นชมหรือยอมรับเราเราต้องอะไรครับ แสดงออก ในสิ่งในสิ่งที่เหมาะสมนะครับ ยอมรับในตัวตนของเพื่อนแล้วก็ปฏิบัติกิจกรรมร่วมกันกับเพื่อนนะครับ อ่า ก็ ประมาณนี้นะครับ ในสัปดาห์ถัดไปนะครับ ก็จะมีใบงานด้วยแล้วนะครับ จะมีใบงานมอบหมายให้นักเรียนนะครับสำหรับวันนี้ก็ ให้นักเรียนได้ดูคลิปนะครับ แล้วก็กลับไปทบทวนบทเรียนตามที่ครูได้แจ้งไว้นะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ